ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำขนมปังหน้ากุ้งกันค่ะ
ค่ะผสมกุ้งกับไก่แล้วก็สับให้ละเอียดเนาะละเอียดแบบหยาบๆ ไม่รู้ละเอียดยังไงแต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้เนาะตำสามเกลอค่ะ ให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาใส่เข้าไปในจานผสมเนาะผสมก็ใส่ปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้ค่ะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเรามาตัดแผ่นขนมปังกันเนาะเราตัดขอบออกเนาะเราตัดครึ่งค่ะผ่าครึ่งเลย จากนั้นเราก็ตัก
ตัวหน้า
ตัวหน้าค่ะ แล้วก็มีกุ้งเนาะกุ้งเราผ่าซีกอะไรเงี้ยตัวหนึ่งเราผ่าเป็น2ซีกเนาะจากนั้นก็วางไว้แบบนี้ค่ะ
เนาะ
ตามรูปเลย เราพักไว้แป๊บหนึ่งให้ขนมปังเขาเซ็ตตัวเนาะถ้าเราเกิดเอาไปทอดเลยอะไรประมาณเนี้ยมันจะแบบอมน้ำมันนะคะค่ะจากนั้นเราก็วางผักชีเนาะวางแบบแปะๆไปที่หน้าเนาะแล้วให้มันดูสวยงามอะไรแบบนี้เนาะจากนั้นเราก็ตีไข่ค่ะเอาแป้งขนมปังที่เราทำหน้าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะจากนั้นเราก็เอาไปชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็พักไว้เนาะทุกอันละค่ะทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้อีกแป๊บหนึ่งค่ะ ตั้งน้ำมันค่ะ พอร้อนเนาะแบบไฟกลางอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้วิธีการดูน้ำมันว่าโอเคใช้ได้หรือยังอะไรแบบเงี้ยเราก็ใช้เกล็ดขนมปังค่ะโยนลงไป พอถ้าขึ้นฟูปุ๊บเราก็ทอดได้เลยค่ะ จริงๆเนี่ยเวลาทอดอะจะต้องกลับหน้านะ เอาหน้าที่เรามีหน้าวางลงไปก่อน ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า <laughs> วางลงไปก่อนแล้วจากนั้นถึงจะเทิร์นเอาหน้าที่แบบไม่มีไส้เนาะไม่มีหน้าวางลงไปค่ะ งงใช่ไหมประมาณนี้ค่ะ พอสุกก็เสียบไม้ <laughs> ไม่ใช่ พอสุกก็ตักขึ้นค่ะ ยกขึ้นเสียบๆขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้ พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมัน ของเราก็ทานคู่กับอันนี้ค่ะ น้ำจิ้มไก่แบบง่ายๆเลยเนาะ ฟังค่ะ คริสปี้ขนาดไหน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย พูดรัวๆ แล้วก็แบบลิ้นพันกันพันกันไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ